ช่วงนี้นะครับมีหลายท่านได้เฮ็ดผิดมาตรฐานชุมชนบ่ว่าจะเป็นติดเหลือง หรือว่าติดแดงนะครับ ซึ่งส่วนมากแล้วที่ทักเข้ามาหาผม ในระหว่างอาทิตย์สองอาทิตย์นี่หลายเลยนะครับ ก็คือติดเหลือง ติดเหลืองเรื่องเดียวกันเลยครับ แค่เนื้อหาที่ไม่ใช่ของตัวเองหรือว่าเป็นต้นฉบับน้อยนะครับ ที่บ่ได้จรรโลงสร้างสรรค์เองนะครับ ที่เพิ่นแจ้งเข้ามานะครับ แล้วมีความสงสัยว่าเราจะไปลบคลิปใดนะครับ เพื่อนก็ทักเข้ามาครีเอเตอร์ของเราก็ทักเข้ามาถามนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ลบไป บางคนก็ลบไปหลายคลิปนะครับ แต่ว่าก็บ่สามารถที่จะหายหรือว่าแก้ในส่วนส่วนนี้ได้นะครับ ช่างบ้านนอก ก็เลยจะเอาบทวิเคราะห์นะครับ บทวิเคราะห์แล้วก็ประสบการณ์ที่ช่างบ้านนอกเคยแก้ไขนี่แหละครับ ความเป็นต้นฉบับน้อยหรือว่าเนื้อหาที่ไม่ได้สร้างสรรค์เองนี่แหละครับ มาให้กับครีเอเตอร์ของเราได้ลองไปวิเคราะห์ไปเบิ่งคลิปเจ้าของเบิ่งนะครับ ถ้ามันแจ้งมาจั่งซี้นะครับ คลิปที่ท่านต้องไปลบนะครับ ให้ท่านลองมองย้อนไปจักสามมื้อหลังจากที่เขาแจ้งมานะครับ ที่ผมเคยบอก ก่อนอื่นไปเบิ่งคลิปที่บ่มีหน้าเรานะครับ ที่บ่เห็นหน้าเราให้ท่านสงสัยก่อนว่าคลิปนั้นนะครับ อันนี้ตั้งประเด็นแรกนะครับสองนะครับ ให้ท่านไปเบิ่งว่าคลิปที่ท่านลงนั่นเราเอามาจากแพลตฟอร์มอื่นบ่ครับ มีลายน้ำของ TikTok บ่มาจาก YouTube บ่ตัดต่อมาจาก Facebook ของผู้อื่นบ่ซึ่งเราจะรู้เองอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นผู้ลงคลิปนะครับ อันนั้นคือข้อที่สองนะครับ ข้อที่สามให้ท่านมาเบิ่งบัดนี้ เพลงที่ท่านเอามาใส่นี่ มันเป็นเพลงที่เขาปิดเสียงบ่เป็นลำโพงแดงบ่นะครับ อันนั้นก็เป็นข้อที่สามนะครับ ที่ท่านต้องไปเบิ่งว่าหลังจากที่ท่านโพสต์ลงไปแล้ว มันเป็นลำโพงแดงอยู่ในคลิปของเราบ่อันนั้นก็คือถือว่าเขาบ่ให้ใช้เสียงนะครับ อันนี้ก็สมควรสิไปลบนะครับ สิ่งที่สี่ที่จะไปเบิ่งในคลิปของเรานะครับ สิ่งที่เราถ่ายนี่ครับ มีบางสิ่งบางอย่าง ที่เราได้ถ่ายลงในโปรไฟล์ส่วนตัวบ่แล้วเราเอามาถ่ายลงในเพจหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเป็นสิ่งคล้ายๆกันนะครับ จั่งทุ่งไร่ทุ่งนาที่ผมนั่งอยู่เนี่ย ผมเคยถ่ายลงโปรไฟล์ส่วนตัวแล้วผมก็มาถ่ายลงเพจ เป็นหน้าทุ่งเดียวกัน ผมก็ติดต้นฉบับน้อย ให้ท่านไปพิจารณาตรงนี้นะครับ แต่ว่าสำคัญเลยนะครับสำคัญเลยก็คือบ่มีภาพบ่มีรูปเราอยู่ในคลิปนั่นแหละครับ เขาจะมองว่าเรานี่บ่แม่นเจ้าของคลิปนะครับ แต่ว่าถ้ามีรูปเราอยู่ในคลิปนี่จั่งใดเราก็เป็นเจ้าของเนาะครับเนาะ ถึงจะเป็นเสียงเราพากย์แต่ว่าเป็นภาพภาพอื่นที่บ่มีภาพเรานะครับ อันนี้ก็เป็นสุ่มเสี่ยงนะครับ ว่าคลิปนั้นจะผิดมาตรฐานชุมชน ในการลบบ่แม่นว่าเราสุ่มลบมั่วไปหมดเด้อครับบ่แม่นว่า มีอยู่ ยี่สิบ คลิป สามสิบ คลิปใน สามสี่ มื้อนี่ลบหมดนะครับบ่แม่นนะครับ ให้ท่านพิจารณาเบิ่งท่านจะรู้อยู่ดอกครับว่า ตัวใดที่มันสุ่มเสี่ยง ให้ท่านลองลบตัวนั้นก่อน แล้วก็มาเบิ่งมันบ่ได้หายทันทีนะครับ การแชร์ต้นฉบับที่บ่แม่นของเจ้าของนี่ ถึงจะเป็นเจ้าของถ่ายก็ช่างนะครับ มันบ่หายทันทีอาจสิใช้เวลาเจ็ดมื้อ สิบสี่ มื้อหรือว่าเดือนหนึ่งก็มีนะครับสำหรับช่างบ้านนอกแก้ไขได้อยู่เจ็ดมื้อนะครับบ่แม่นหยังดอกครับสามมื้อแรกนี่ หาคลิปยังบ่ทันพ้อนะครับ ผมสุ่มหาคลิปพิจารณาเบิ่งคลิปใดคลิปใดผมลบไปหลายนะครับ ลบไปหลายก็คือเราส่ำหว่านแหล่ะครับ มั่ว แต่ว่าเมื่อจับจุดพ่อใหญ่มากถูกนะครับ ท่านจะรู้ว่า โอ้ คลิปที่มันสุ่มเสี่ยงเลยก็คือบ่มีหน้าตาของเรานี่แหละครับ ให้ท่านไปพิจารณาแล้วก็ลบนะครับ หรือว่าบางทีเราไปถ่ายจุดหนึ่งแล้วมาถ่ายบางทีเราไปถ่ายลงเฟซหนึ่งเพจหนึ่งแล้วมาถ่ายอีกเพจหนึ่งเฟซหนึ่งจั่งซี้นะครับ มันจะเป็นจุดเดียวกัน เขาจะมองเป็นต้นฉบับน้อยหรือว่าเนื้อหาบ่ได้จรรโลงใหม่บ่ได้สร้างสรรค์ใหม่นะครับ แก้ไขเพียงเล็กน้อยอิหยังจั่งซี้นะครับ มันจะออกเป็นติดเหลืองนะครับ ดังนั้นแล้วก็ขอให้เราครีเอเตอร์ผู้ที่เราติดเหลืองเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับ ต้นฉบับน้อยแค่เนื้อหาที่บ่แม่นเจ้าของสร้างสรรค์เองอิหยังจั่งซี้นะครับ ให้ไปลองเบิ่งคลิปตามที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ลองลบเบิ่งอย่าฟ้าวลบหลายนะครับค่อยลบไป เสียดายนะครับเราลบคลิปคลิปหนึ่งไป ทั้งยอดวิวทั้งเวลาของเราจะหายไปหมดนะครับ เวลาวิดีโอ on demand ของเราก็จะลดลงคือกัน ลบไปหนึ่งคลิปก็วิดีโอก็ลด เวลาของคลิปนั้นจักนาทีก็ลดลงไปนะครับเราฮึ่งน้อยแล้วเวลาของเรานะครับก็ยิ่งเฮ็ดให้มันน้อยลงไปอีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างบ้านนอกก็เอาสาระดีๆมาให้พี่น้องเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ช่างบ้านนอกสวัสดีครับ